และยินดีต้อนรับสู่การ ฝึกการสวมชุด springlock ของนาย สิ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้านายก็คือชุด springlock หนึ่งอัน เรามีสองชุด แต่เราจะใช้แค่นี้ มันไม่สำคัญหรอก เพราะว่า พวกมันมี endoskeleton ที่เหมือนกัน อันดับแรกให้เอา hand crank มา แล้วก็ แล้วก็กด แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับส่วนตัว แล้วก็หลังจากนั้นก็หมุน เยี่ยมมาก ตอนนี้ ตอนนี้ตรงส่วนตัว ส่วนลำตัวได้เปิดออกแล้ว กดปุ่มเพื่อเพื่อคลาย springlock เยี่ยมมาก ทีนี้เอาหัวแล้วก็เอากรามออกจากหุ่น เก่งมาก ทีนี้เอาตัวมันออกแล้วก็วางไว้โต๊ะข้างๆ เยี่ยม ตอนนี้เหลือแค่ขาแล้ว แต่ ทีนี้นายก็สามารถเข้าไปได้แล้ว เข้าไปสวมตรงขา แล้วก็สวมตัว แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หัว เก่งมาก ตอนนี้นายสามารถไปแสดงได้แล้ว ขอบคุณที่รับชมเทปการ การทดลองสวมชุด springlock